ผมจะไปจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งบนสกายวอล์กบางกะปิที่นั่นที่ไหนไปดูกัน ซึ่งตลอดทางเดินสองข้างเราก็เห็นกระบะที่จะใส่ไม้ประดับแล้วนะ ซึ่งกทมเป็นผู้ดูแลนะ เพราะสกายวอล์กนี้เป็นของกทมนั่นเอง อุ้ย ถึงแล้วครับ จุดนี้แหละครับ จุด อ่าลานสกายวอล์กดวงจันทร์เนี่ยเป็นรูปทรงดวงจันทร์เลยนะครับผม เนี่ย แล้วก็มีแนวรถไฟฟ้าอยู่ตรงกลางนะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งบริเวณรอบข้างก็ตกแต่งสวยงามเลยนะ ก็ทำเป็นรูปทรงนี้สวยเลย ซึ่งจุดนี้ก็จะมีตะแกรงกันนะ เผื่อใครจะโดดนะ ซึ่งเราจะเห็นสูงลงไป เห็นเรือคลองแสนแสบวิ่งอยู่ เพราะว่าสกายวอล์กนี้อยู่ตรงกลางคลองแสนแสบนั่นเอง นี่คือเป็นหนึ่งในสามของสกายวอล์กบางกะปินะ ซึ่งจุดนี้จะสวยสุดเลยล่ะครับผม ไว้นั่งมองรถไฟฟ้าวิ่งผ่านก็ได้เนาะ เนี่ย แล้วก็มีหลังคารอบข้างๆนะ ตรงกลางก็จะโดนฝนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางลงนะ ซึ่งทางลงก็มีสองทางนะ เพื่อลงไปยังคลองแสนแสบนั่นเอง มาฝั่งเดียวเลยครับผม เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะไปท่าเรือบางกะปินะ ลงตรงนี้แหละ แล้วก็เดินไปตรงนู้น ท่าเรือบางกะปินะ ถ้าใครจะไปเดอะมอลล์ก็ต้องลอดใต้สะพานนี้ไปนะ ก็จะไปเดอะมอลล์ได้ เนี่ย ทางลงตรงนี้นะครับ ไปท่าเรือบางกะปิอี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  ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางลงไปยังชุมชนตรงคลองแสนแสบนะ เนี่ย ซึ่งบริเวณคลองแสนแสบนี้ก็จะมี คนออก มีปั่นจักรยานวิ่งเดิน เยอะเลย ซึ่งสกายวอล์กนี้ก็จะเชื่อมนะครับ ระหว่างสองไฟฟ้ารถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีบางกะปินะ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานี แยกลำสาลี ความจริงก็คือไว้คนที่ไปเดินเดอะมอลล์เดินอะไรนะครับ ก็ ที่ใครมาจากโซนศูนย์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มาลงที่สถานีรถไฟฟ้าแยกลำสาลีนะครับ ก็เดินมาทางสกายวอล์กไปบางกะปิได้นะ เออ แล้วก็ คนถ้าไปสีเหลืองก็ไปลงบางกะปิเลยนะ ไม่ต้องลงที่แยกลำสาลีหรอกนะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวได้อีกจุด เห็นปะคลองแสนแสบ แล้วก็โซนกรุงเทพฝั่งในนะ ก็จะเห็นตึกใหญ่โตเลยล่ะ นี่คือลานสกายวอล์กตรงคลองแสนแสบนั่นเองเนี่ย ลานสกายวอล์กทรงดวงจันทร์นะครับผม ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มาดูรถไฟฟ้าตรงโค้งบางกะปินะ และก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านตรงลานสกายวอล์กเลยล่ะ สวยงามมาก ลานสกายวอล์กตรง คลองแสนแสบนะครับ หนึ่งในสามสกายวอล์กลานสกายวอล์กของบางกะปินั่นเอเอเอง หรือก็มาจัดกิจกรรมอะไรก็ได้นะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว เราต้องหลบฝนกันละ เนี่ย คนก็เดินมาปักไฟเลยนะ